เรื่องของที่ดิน เขาบอกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ที่ สร้างความอุ่นใจ
ใช่ค่ะ
ให้กับครอบครัวนะเป็นมรดกตกทอดส่งต่อถึงลูกหลานกันได้
อืม ค่ะ
ทางธนาคารที่ดินบอกว่ามีการชี้แจงนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนที่ดินเพื่อคนไทยบอกว่าเปิดให้เกษตรกรขอรับความช่วยเหลือด้านที่ดินทำกินกับธนาคารที่ดินโดยสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่พิบูลมังสาหารนะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีทั้งหมดมี9กลุ่มมี84ครัวเรือนที่บอกว่าพร้อมในการเข้าร่วมกับธนาคารที่ดินครับ โดยนายกุลพัฒน์ภูมิใจอวดครับผู้อำนวยการสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินนะครับเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในประเด็นแนวทางแก้ไขปัญหาความยากจนและส่งเสริมความเป็นธรรมในสังคมมุ่งเน้นให้ประชาชนมีที่ดินทำกินมีที่อยู่อาศัยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนซึ่งท่านนายกครับก็มอบให้กับท่านรองนายกนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่กำกับดูแลสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดินองค์การมหาชนในการทำเรื่องนี้ ทั้งนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าพร้อมลงมาพื้นที่พร้อมด้วยนายสุริโรจน์คำมั่นท่านเป็นผอ.บริหารจัดการและพัฒนาที่ดิน แล้วก็มี นายสุทธิรัตน์ อุทธมนตรีท่านผอ.กองประชาสัมพันธ์และสื่อสารองค์กรเข้าร่วมชี้แจงเรื่องของภารกิจของธนาคารที่ดินบอกให้กับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินจำนวน 84 ครัวเรือนลงพื้นที่ไปที่ตำบลกุด ชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโดย 84 ครัวเรือนบางส่วนก็อยู่ในที่สาธารณประโยชน์ไปปลูกสร้างที่อยู่อาศัยไม่มีอาชีพที่มั่นคงซึ่งก็บอกว่ามันก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมครับ
ค่ะซึ่งภารกิจของธนาคารที่ดินนะคะคุณผู้ชมช่วยคนที่ไม่มีที่ดินทำกินให้มีที่ดินทำกินโดยมีเงื่อนไขให้พี่น้องประชาชนไปจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตั้งแต่7คนขึ้นไปค่ะแล้วจะมีมติจะขอเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืนโครงการนี้นะคะจำให้แม่นเลยตัดสินใจร่วมกันว่าจะเลือกที่ดินโฉนดครุฑแดงที่มีศักยภาพทำเกษตรกรรมได้ธนาคารที่ดินก็จะมีฝ่ายพิจารณานะคะพื้นที่ทางกายภาพต่างๆตามหลักวิศวกรหรือภูมิสถาปัตย์ด้านเกษตรกรรมช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรนั่นเองประการสำคัญค่ะของธนาคารที่ดินก็คือซื้อที่ดินในราคาท้องตลาดที่ซื้อขายจริงไม่ใช่ราคาประเมินจากกรมธนารักษ์เรามีคณะทำงานนะคะเพื่อตรวจทานแล้วก็ตรวจสอบว่าจะซื้อจะขายที่ดินยังไงโดยมีผู้แทนจากกรมที่ดินกรมธนารักษ์ร่วมเป็นคณะกรรมการเมื่อถึงเวลาเข้าซื้อที่ดินก็จะมีกรรมการมาต่อรองราคายืนยันว่าธนาคารที่ดินไม่มีเงินทอนเราไม่เรียกรับเงินหรือค่านายหน้าค่ะ
โดยรูปแบบของการทำงานของธนาคารที่ดินนะครับก็คือร่วมออกแบบพื้นที่กับพี่น้องเกษตรกร1แปลงต้องมีพื้นที่ส่วนกลางตามความต้องการของเกษตรกรคือจะต้องทำหน้าที่ไปด้วยกันนะครับเดินคู่ขนานหรือเดินหลังนะครับเป็นพี่เลี้ยงเขา
อืม
ที่ดินจะต้องได้รับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน มีการปรับความรู้พื้นฐานการทำเกษตรสมัยใหม่ เกษตรเชิงนโยบาย ก็มีการที่จะส่งเสริมเรื่องของการเอาเทคโนโลยีมาใช้ทางการเกษตรด้วย เน้นการปลูกพืชเศรษฐกิจที่ด้วยนะฮะ ผลงานของธนาคารที่ดินถ้าย้อนกลับไปจนถึง 30 กรกฎาคม มีพื้นที่ดำเนินโครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืนแล้ว 34 พื้นที่ครับ อยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อ 8 พื้นที่ใน 30 จังหวัด เนื้อที่อยู่ที่ 10,000 ไร่
อืม
ดูแลประชาชนแบบกลุ่มร่วม 2,000 ครัวเรือน เราช่วยเกษตรกรให้มีที่ทำกิน มีกินมีใช้ มีรายได้อย่างยั่งยืน ที่สำคัญภารกิจที่ 2 คือป้องกันที่ดินหลุดมือ ความหมายคือคนเอาที่ดินไปจำนำ
ค่ะ อา
ไปจำนองต่างๆ
ไปขายฝาก
เพื่อบอกว่าอะไรหาเงินทุนมาทำการเกษตร ไปต่อยอดอาชีพ
อืม
เขาบอกว่าวิธีการนี้เนี่ยจะช่วยแบบเป็นรายบุคคลที่กำลังจะสูญเสียที่ดิน
ค่ะ
จากการไปค้ำประกันไปกู้นอกระบบไม่สามารถชำระหนี้ได้
อืม
กำลังจะถูกยึดละ ก็เป็นนโยบายในการที่รัฐบาลเนี่ยจะช่วยแก้ไขหนี้ครัวเรือนด้วย
ค่ะ
วันนี้ที่ทางธนาคารที่ดินลงพื้นที่เองเนี่ยบอกว่าเปิดรับทะเบียนลงทะเบียนให้ที่น้องประชาชนเนี่ยลงทะเบียนที่ดินเพื่อคนไทยผ่านระบบออนไลน์ ให้เกษตรกรขอรับความช่วยเหลือด้านที่ดินทำกิน เกษตรกรชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร 84 ครัวเรือนได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในการช่วยเหลือหาที่ดินทำกินสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกิน
อืม
ไม่มีใครช่วยเหลือให้นึกถึงธนาคารที่ดิน
ค่ะการลงพื้นที่ครั้งนี้เจ้าหน้าที่เองก็จะได้ทั้งเรื่องของข้อมูลต่างๆรับฟังเรื่องของสภาพปัญหาว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องมีเจ้าหน้าที่มาดูนะว่าพื้นที่ไหนเป็นอย่างไรพื้นที่ไหนที่เหมาะสำหรับเรื่องของการทำการเกษตรและที่สำคัญพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนก็จะได้มีที่ดินทำกินด้วย